เมื่อไหร่เราจะประสบความสำเร็จการที่คนจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น ไม่ใช่แค่พูดก็ทำได้ แต่ต้องมีปัจจัยหลายอย่างประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นความอดทน ความเชื่อมั่น ความทุ่มเท รวมถึงเวลาในการฝึกฝนตัวเองอย่างต่อเนื่อง ระหว่างทางคุณอาจต้องเจอกับอุปสรรคที่ทำให้ไม่กล้าเดินหน้าต่อ แต่หากคุณมีทัศนคติที่ดีไว้ยึดถือและคอยเตือนตัวเอง ก็อาจจะทำให้คุณก้าวผ่านอุปสรรคไปสู่ความสำเร็จได้ ซึ่งวิธีคิดที่จะพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้นั้นมีอะไรบ้าง 1. อย่าหนีปัญหาแต่ให้เผชิญหน้า คนที่ประสบความสำเร็จได้จะไม่กลัวความผิดพลาดหรือล้มเหลว พวกเขาจะกล้าเผชิญหน้ากับปัญหาทุกอย่างที่เข้ามา การหลีกเลี่ยงงานที่ยากหรืองานที่คุณคิดไปเองว่ายากเกินความสามารถของตัวเอง จะทำให้คุณไม่ก้าวหน้าไปไหน ถึงแม้นบางทีปัญหาที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนอาจทำให้คุณล้มเหลวในตอนแรก แต่เมื่อคุณผ่านมันไปได้ คุณจะนึกขอบคุณอุปสรรคเหล่านั้น ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้และเป็นก้าวหนึ่งที่สำคัญสู่ความสำเร็จ 2. เชื่อในตัวเอง ถ้าคุณยังไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วใครล่ะจะกล้าเชื่อมั่นในตัวคุณ เมื่อคุณเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในตัวเอง หรือในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ นั่นก็เท่ากับคุณประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ความมั่นใจในตัวเอง เป็นทัศนคติที่ดีที่จะคอยป้องกันไม่ให้เป้าหมายสู่ความสำเร็จของคุณถูกสั่นคลอน เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย ยิ่งคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะไม่หวั่นไหวในช่วงเวลาที่เลวร้ายมากเท่านั้น 3. เลือกคบเพื่อนที่ดี มีคนเคยบอกว่า ถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่กับคนแบบไหน เราก็จะเป็นคนแบบนั้น การมีเพื่อนที่ดีรายล้อมรอบข้าง จะช่วยส่งเสริมให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว สภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดีจะเอื้อให้คุณพัฒนาศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่ เพราะคุณจะสามารถเรียนรู้สิ่งดีๆ ได้จากพวกเขา รวมถึงขอคำปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือจากพวกเขาได้ในยามที่จำเป็น เมื่อเพื่อนร่วมงานในทีมมีคุณภาพ คุณก็จะมีคุณภาพตามไปด้วย 4. เลือกเป้าหมายด้วยตัวเอง ไม่มีใคร รู้ใจเราดีเท่ากับตัวเราเอง ดังนั้นตั้งเป้าหมายด้วยตัวคุณเอง ให้คุณตั้งเป้าหมายสู่ความสำเร็จที่สอดคล้องกับศักยภาพของตัวคุณเอง นอกเหนือไปจากเป้าหมายอื่นๆ ที่ที่ทำงานหรือสังคมกำหนดบทบาทให้คุณ การเลือกเป้าหมายชีวิตส่วนตัวด้วยตัวเองจะทำให้คุณรู้สึกมีพลังและมีแรงบันดาลใจในการทำเป้าหมายนั้นๆให้สำเร็จ 5. มีเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน มีวิสัยทัศน์ที่กว้าง และมองการไกลไปถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต แต่แค่จินตนาการในหัวอาจไม่พอ คุณต้องหาอะไรที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้มากกว่านั้น เขียนรายการสิ่งที่คุณอยากทำและสิ่งที่คุณทำสำเร็จแล้วลงบนกระดาษ หรือถ้าคุณถนัดวาดภาพ คุณจะจัดเต็มไอเดียในการเชื่อมโยงเป้าหมายในปัจจุบันและอนาคตของคุณก็ได้ บันทึกหรือแผ่นภาพดังกล่าวจะคอยย้ำเตือนคุณว่าคุณขยับไปใกล้ความสำเร็จมากแค่ไหนแล้ว 6. พร้อมรับความท้าทายใหม่ๆ ในบางครั้งการทำในสิ่งที่ท้าทายอาจเป็นบันไดลัดไปสู่ความสำเร็จ การทำในเรื่องที่ยากจะทำให้คุณเติบโตได้อย่างรวดเร็ว การมีอุปสรรคมากั้นขวางระหว่างตัวคุณและเป้าหมาย จะทำให้คุณตระหนักได้ว่าคุณอยากไปให้ถึงความสำเร็จมากมายขนาดไหน หรือเมื่อคุณเจอทางตันและไปต่อไม่ได้ คุณจะเรียนรู้วิธีประเมินสถานการณ์ใหม่และเดินต่อไปได้ อาจจะด้วยวิธีการพลิกแพลงหนทางอื่นหรือแม้แต่การสร้างหนทางขึ้นมาใหม่ด้วยตัวของคุณเอง 7. ใส่ใจทุกรายละเอียดการพิจารณาสิ่งที่สำคัญอย่างรอบคอบ จะป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดที่คุณจะต้องมาตามแก้ไขในภายหลัง นั่นทำให้คุณสามารถเคลื่อนหาเป้าหมายสู่ความสำเร็จได้โดยไม่สะดุด การใส่ใจในทุกรายละเอียดในทุกเรื่องที่ทำจะทำให้คุณรู้ตื้นลึกหนาบางของสิ่งที่คุณทำและใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากที่สุด 8. กล้าเสี่ยงในสถานการณ์เหมาะสม การก้าวสู่ความสำเร็จไม่มีสูตรสำเร็จที่ตายตัว ในบางครั้งคุณต้องชั่งน้ำหนักดูว่าควรตัดสินใจอย่างไรให้เหมาะสมในสถานการณ์ที่ยากลำบาก อย่างไรก็ตาม การเสี่ยงนั้นต้องอาศัยข้อมูลในการประเมินสถานการณ์ที่มากเพียงพอ ไม่ใช่เสี่ยงแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณชอบทำอะไรที่มั่นคงและไม่กล้าที่จะเสี่ยง ทุกสิ่งที่คุณทำจะถูกจำกัดอยู่แค่คำว่าพอใช้ ไม่ใช่คำว่าดีที่สุด 9. ทำสิ่งที่ตัวเองรัก การทำในสิ่งที่ตนเองรักจริงๆ จะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการก้าวสู่เป้าหมายมากกว่าสิ่งที่คุณถูกยัดเยียด หรือถูกบังคับให้ทำ เรื่องการทำงานก็เช่นกัน ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีกับงานที่ทำอยู่ นี่เป็นสัญญาณเตือนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณรัก หรือถ้าคุณไม่มีทางเลือกอื่นก็ต้องหาแง่มุมที่คุณจะรักมันให้ได้ เพราะคุณต้องอยู่กับมันในทุกๆวัน หาสิ่งที่คุณรักให้เจอ และทุ่มเทกับมันให้เต็มที่ แล้วคุณจะเห็นผลตอบแทนจากการทุ่มเทกับการทำงานได้ในไม่ช้า 10 เห็นคุณค่าสิ่งที่มีอยู่ รู้คุณค่าของสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นความสามารถของตัวคุณ เพื่อนร่วมงานที่ดี หรือครอบครัวที่อยู่เคียงข้าง ทุกสิ่งที่คุณมีคือรากฐานสู่ความสำเร็จ ในขณะเดียวกัน อย่าลืมแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจ เมื่อมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กหรือใหญ่ ในวันหนึ่งที่คุณประสบความสำเร็จ เมื่อมองย้อนกลับมา คุณจะเห็นว่าที่คุณประสบความสำเร็จได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความช่วยเหลือของพวกเขานั่นเอง ทั้งหมดที่เราบอกไป ไม่สามารถการันตีได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ เท่ากับการลงมือทำ เป็นธรรมดาที่คุณจะรู้สึกเหนื่อยกับอุปสรรค จนไม่มีกำลังใจทำอะไรเลย แต่อุปสรรคเหล่านี้ถือเป็นบททดสอบตัวคุณว่าจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ไหม ไม่ว่าเป้าหมายคุณจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน คุณก็ต้องลงมือทำให้เต็มที่ เพราะถ้าคุณทำเต็มที่จนสำเร็จมันก็เป็นเหมือนรางวัลที่จะช่วยผลักดันให้คุณมีกำลังใจที่จะพิชิตเป้าหมายต่อๆไปในภายภาคหน้าได้ด้วยเช่นกัน